หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เป็นหลักสูตรความร่วมมือระหว่างคณะศึกษาศาสตร์และคณะวิทยาศาสตร์ โดยรายวิชาชีพครูต่างๆ จะเรียนที่คณะศึกษาศาสตร์นะครับ รายวิชาคณิตศาสตร์บริสุทธิ์ เราจะเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยมีความชำนาญและความสามารถที่มากขึ้นนะครับ รายละเอียดต่างๆ ความน่าสนใจของรายวิชา กิจกรรม และอื่นๆเนี่ยสามารถติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสาขาคณิตศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วันนี้เราจะพากันรู้จักสาขาคณิตศาสตร์ของพวกเราแบบคร่าวๆกันนะคะ
ค่ะ ในสำหรับรายวิชาชั้นปีที่1นะคะ ก็จะเป็นรายวิชาบังคับของมค่ะ นั่นก็คือศิลปากรสร้างสรรค์ และ วิชาที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการค่ะ และวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนในวิชาเอกนะคะ ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับวิชาแคลคูลัสค่ะ และหลักคณิตศาสตร์1ค่ะ
ค่ะก็ในชั้นปีที่2นะคะเราก็จะได้เรียนสาขาคณิตศาสตร์ของพวกเราก็เป็นวิชาที่เกี่ยวสาขามากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลักคณิตศาสตร์นะคะซึ่งที่ได้เรียนไปในปี1แต่ว่าปี2เราก็จะได้เรียนเข้มข้นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีจำนวนเรขาคณิตแบบยูคลิดค่ะแล้วก็นอกจากวิชาสาขาแล้วก็ยังจะมีวิชาของคณะอีกแต่ว่า ในปีนี้เราก็จะมีการที่เราได้ต้องร่วมมือกับเพื่อนๆในการจัด ปิ่นมาลาวิชาการค่ะก็เหมือนกับการเปิดบ้านให้น้องๆแนะนำให้น้องๆที่จะสนใจเข้ามาในคณะเรา
ค่ะสำหรับรายวิชาในชั้นปีที่3นะคะในวิชาเอกเนี่ยเราก็จะเรียนเนื้อหาลึกมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็เริ่มมีการสอบซ้อมเป็นการฝึกทักษะและปฏิบัติเพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกสอนในชั้นปีที่4ค่ะและอาจารย์ในสาขาของเรานะคะใจดีและเป็นกันเองเป็นที่ปรึกษาให้กับนักศึกษาในทุกๆปัญหาเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือส่วนหนึ่งของรายวิชาของสาขาเรานะคะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยสนใจที่จะเรียนในสาขาคณิตศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร พี่ๆก็ยินดีต้อนรับนะคะ อาจารย์ของพวกเราเนี่ยใจดีมากๆเลยค่ะ
จุดเด่นของนักศึกษาของเรานะครับที่จบในหลักสูตร นั่นคือเป็นครูที่มีความเข้มข้นในมโนทัศน์ทางคณิตศาสตร์ และมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้อย่างเชี่ยวชาญ ทั้งนี้เนื่องจากในหลักสูตรของเรามุ่งพัฒนาบัณฑิต ให้ไปเป็นครูที่สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ทั้งโรงเรียนของรัฐบาล และโรงเรียนเอกชน อีกทั้งยังสามารถประกอบอาชีพต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้คณิตศาสตร์ได้ครับ ดังนั้นในการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ นักศึกษาจะได้ฝึกประสบการณ์ในโรงเรียนที่มีคุณภาพในทุกระดับการศึกษาครับ
ค่ะสำหรับหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคณิตศาสตร์นะคะเป็นหลักสูตร 4 ปี ที่มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในส่วนของคณะศึกษาศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนนะคะทั้งในส่วนที่เป็นกลุ่มวิชาศึกษาทั่วไป วิชาเอก และวิชาชีพครูค่ะรวมทั้งสิ้นตลอดหลักสูตรประมาณ 136 หน่วยกิตนะคะทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดโครงสร้างหลักสูตรและรายวิชาต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ